สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส เป็นส่วนราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สอง มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบ คน โครงสร้างองค์กรประกอบด้วย สาม กลุ่มงาน หนึ่ง ฝ่าย บริหารงานโดยว่าที่ร้อยเอกภวัต ปั้นบำรุงกิจ คลังจังหวัดนราธิวาส ขับเคลื่อนภารกิจภายใต้วิสัยทัศน์กรมบัญชีกลาง กำกับดูแลและบริหารการรับจ่ายเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งนำค่านิยมร่วม ซื่อสัตย์ โปร่งใส บริการด้วยใจ รักษาวินัยการคลัง รวมพลังพันธมิตร มีหลักคิดพัฒนา มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนศูนย์ราชการสะดวก โดยมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ และสรุปรายงานให้ผู้บริหารทราบเป็นประจำทุกเดือน เพื่อนำมาพัฒนากระบวนการให้บริการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ ด้านกายภาพ จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก สอดคล้อง และครอบคลุมบริบท และความต้องการของผู้มารับบริการ ทั้งภายในและภายนอก โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่มีหยุดพักกลางวัน มีระบบการขนส่งสาธารณะที่ทันสมัย สามารถเข้าถึงสถานที่ให้บริการได้โดยสะดวก มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อไว้อย่างชัดเจน ภายในสำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งาน โล่ง โปร่ง ไม่แออัด สะดวกต่อการเอื้อมจับ มีการออกแบบที่คำนึงถึงพื้นที่อันตราย ทั้งขณะยืน หรือรถล้อเลื่อน จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ ได้แก่ น้ำดื่ม เก้าอี้พักรอ แว่นตา โทรศัพท์ ไวไฟ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ รองรับทั้งประชาชนทั่วไปและผู้พิการ มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสม มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ มีรถเข็นรองรับการบริการ มีที่จอดรถเข็น ทางลาดสำหรับรถเข็นพร้อมป้ายสัญลักษณ์ โดยมีเจ้าหน้าที่อสบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีช่องทางให้บริการเป็นการเฉพาะเพื่ออำนวยความสะดวก และมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ รวมทั้งมีอุปกรณ์ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ บริเวณโดยรอบ จัดภูมิทัศน์ให้มีพื้นที่สีเขียว มีการกำจัดขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวทางลดขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste ทั้ง Reduce Reuse และ Recycle โดยจัดกิจกรรมร่วมกับบุคลากรในหน่วยงาน สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส ได้รายงานข้อมูลปริมาณขยะในแต่ละเดือน ให้จังหวัดทราบ โดยสำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส ให้ความร่วมมือในการประหยัดพลังงาน ตามโครงการลดการใช้พลังงานในภาคราชการ ของกระทรวงพลังงาน ทั้งบริเวณโดยรอบอาคารศาลากลางจังหวัดนราธิวาส และทางสัญจร ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ด้านการให้บริการ มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานดังนี้ หนึ่ง งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน เช่น ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ข้อมูลหลักผู้ขาย ระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล และการให้คำปรึกษาด้านการเงินการคลัง การบัญชี กฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และหลักเกณฑ์ด้านการเงินการคลัง สอง งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ สาม งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดลำดับขั้นตอนการให้บริการที่ง่าย สะดวกรวดเร็ว เพื่อให้ผู้รับบริการทราบขั้นตอนการให้บริการ ได้จัดทำคู่มือในการปฏิบัติงาน สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม ถูกต้องและทันสมัย มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง อาทิ การลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ ผ่านระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ระบบยื่นแบบขอรับเงินบำเหน็จบำนาญด้วยตนเอง ระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล ระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ และการจ่ายเงินผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online โดยผู้ใช้งานระบบที่ลงทะเบียนไว้แล้วไม่ต้องบันทึกข้อมูลซ้ำ มีกลไกรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน มีการกำหนดช่องทางการรับเรื่อง ขั้นตอนการจัดการข้อร้องเรียน ผู้รับผิดชอบ และจัดให้มีวิธีการรับฟังจากประชาชน เพื่อเป็นช่องทางที่ทำให้ทราบ และชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนได้ แปด ช่องทางดังนี้ ตั้งแต่ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบัน สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส ไม่เคยโดนร้องเรียนจากการให้บริการประชาชน มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ จำนวน สิบสอง ช่องทางดังนี้ ในการปฏิบัติงานได้มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน รวมถึงมีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการศูนย์ราชการสะดวก มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีจำกัด โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน การบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอก มีการบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อประโยชน์ในการให้บริการ อาทิ หนึ่ง ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม สอง ระบบเบิกจ่ายตรงสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล กรมบัญชีกลางมีการกำหนดแผนและการบำรุงรักษาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และระบบ คอลเซ็นเตอร์ ของสำนักงานคลังจังหวัดเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง และหากพบข้อขัดข้องจะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสัญญาที่ขัดข้องทันที และสำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาสได้กำหนดมาตรฐานในการให้บริการของระบบ คอลเซ็นเตอร์ ได้มีการจัดทำแผนรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน มีการซักซ้อมแผนการให้บริการในภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการเตรียมความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต เพื่อให้การบริการประชาชนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาบุคลากรภาครัฐ ได้มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็น และทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ และได้มีการจัดกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ เช่น การจัดกิจกรรม เค เอ็ม มีการกำหนดมาตรฐานในทุกช่องทางของการให้บริการระบบออนไลน์ และมีการพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการในระบบออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีความมั่นคงปลอดภัย และมีการจัดทำคู่มือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานระบบสารสนเทศ ให้ผู้ใช้งานสามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องและปลอดภัย มีการกำหนดนโยบายความมั่นคงปลอดภัย และด้านระบบสารสนเทศนอกจากนี้กรมบัญชีกลางมีการกำหนดการประเมินประสิทธิภาพกำกับดูแลและป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีระบบให้บริการและรับเรื่องร้องเรียน เสนอแนะ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการให้บริการ มีระบบรองรับการให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีระบบจองคิวล่วงหน้าผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบการร้องเรียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานมีระบบยื่นคำขอออนไลน์ อาทิ ระบบจ่ายตรงเงินเดือนของกรมบัญชีกลาง มีการออกหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่าย ข้าราชการและผู้รับบำนาญ สามารถพิมพ์หนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายได้ สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส มีระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ดังนี้ หนึ่ง ระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส on เค ที บี Corporate Online สอง การรับชำระเงินออนไลน์ผ่านเครื่อง อี ดี ซี โดยวิธีการรูดบัตรหรือสแกน คิว อาร์ Code และนำเงินส่งคลังผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online เป็นต้น รวมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังและภาคีเครือข่าย อาทิ สหกรณ์จังหวัด และท่าอากาศยานจังหวัดนราธิวาส ดำเนินกิจกรรมเปิดบ้านเป็นศูนย์แสดงสินค้าชุมชนเพื่อเพิ่มโอกาส และช่องทางการเข้าถึงสินค้าของประชาชนในพื้นที่อีกด้วย สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาสได้รับความพึงพอใจจากผู้รับบริการ เฉลี่ยภาพรวม สี่จุดเก้าหก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสองศูนย์ เป็นลำดับที่ สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาสพร้อมที่จะยกระดับศูนย์ราชการสะดวก เพื่อตอบสนองความต้องการ และความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการทุกภาคส่วน ภายใต้บริบททางสังคมพหุวัฒนธรรมที่หลากหลาย อย่างเท่าทันและเท่าเทียม
สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส ทุกบทบาทเราเต็มที่